ตัมยำปลานิลค่ะเพื่อนๆสูตรใหม่ค่ะ ใส่สับปะรดค่ะ ไม่ได้ใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่สับปะรดใส่บักนัดค่ะเพื่อนๆ ตัมยำปลานิล ปลานิลสดๆ ใส่บักนัด แล้วก็ใส่ใบ ใบ ใบนางรักค่ะ ใบนางตูค่ะเพื่อนๆ ตัมยำปลานิล สูตรใหม่ สูตรใหม่ของเรา อาจจะเป็นคนอื่นอาจจะเคยทำมาแล้วค่ะ อันนี้เพิ่งใส่ค่ะ ใส่บักนัดค่ะ บักนัดนี่กินซื่อๆมันก็เปรี้ยวค่ะ ก็เลยเอามาแทนมะขาม แทนบักนาวค่ะ ตอนนี้บักนาวก็แพง ช่วงนี้ ช่วงเดือนสี่เดือนห้า บักนาวแพงค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาบักนัดมาใส่แทน ใส่แทนมะขาม มะขามก็พอมีค่ะ แต่มื้อนี้มีบักนัด มีสับปะรด ก็เลยเอามาใส่ค่ะ รสชาติก็ อำลำ อำลำค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ หวานอมเปรี้ยวค่ะ บักนัดก็สิมีรสหวานรสเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ บักนัด ค่ะ ปลานิล ปลา ปลานิลสดๆค่ะเพื่อนๆ ใส่ใบนางตูค่ะ หอมผักชี บ่ได้ใส่ค่ะมื้อนี้ เอา ใบ ใบแมงลักมาใส่ค่ะพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆ พริก พริกเม็ด หักใส่ค่ะพี่น้อง กินบ่เผ็ดค่ะ แล้วก็พริกป่นโรยนิดหน่อย เพราะว่าคุณสามีกินบ่เผ็ดค่ะ ก็เลยกินบ่เผ็ดไปนำกันค่ะเพื่อนๆ กินเผ็ดหลายบ่ได้ค่ะ มันกินบ่เผ็ดก็เลยกินบ่เผ็ดนำเพิ่น บางคนมักกินเผ็ดก็ใส่พริกมากหลายกว่านี้ค่ะ พริกหลายกว่านี้ก็ได้ พริกป่นหลายกว่านี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้กินบ่เผ็ดก็เลยเอาซ้ำนี้ค่ะเพื่อนๆ ซ้ำนี้ค่ะ ตัมยำปลานิลใส่สับปะรดหรือบักนัดค่ะพี่น้อง ปลานิลสดๆ เนื้อหวานๆ หอมๆค่ะเพื่อนๆ แซ่บๆค่ะ มื้อนี้ตัมยำปลานิลอาหารเมนูเช้าของเฮาค่ะ เมนูเช้าค่ะ ตัมยำปลานิลค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนๆที่มารับชม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังฮักยังแพงกัน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ บุญรักษากันทุกคนค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนค่ะ ตอนนี้อากาศก็ร้อนๆค่ะ สองสามมื้อก่อนฝนตก เดือนสองสามมื้อให้หลังมาฝนก็บ่ตก ร้อนคือเก่าค่ะเพื่อนๆ บัดหนาวก็หนาวคักค่ะ สิบสี่สิบห้าองศา บัดร้อนก็ร้อน สี่สิบ สามสิบเจ็ด สี่สิบค่ะพี่น้อง ร้อนคัก แต่กลางคืนก็เย็นแหน่จักหน่อย อากาศบ้านเพิ่นนี่ กลางคืนเย็นค่ะ กลางเว็นร้อน ร้อนตับแลบเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แก้วจะไปกินข้าวก่อนละค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆที่มารับชม เจอกันคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้นำด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ หอมหอมค่ะเพื่อนๆ ใส่บักนัด ใส่สับปะรด แทนบักนาวค่ะเพื่อนๆ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ